สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกันย์ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับและสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันส่วนทาง TikTok นะครับก็อยู่ทางหน้าโปรไฟล์นะครับก็กดกดลิงก์หรือว่าแอดไลน์มาได้เลยก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับขอบคุณจากใจจริงๆนะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาดูด้วยแล้วก็คนที่มาดูดวงส่วนตัวกับผมด้วยนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีกันย์กันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ของ The Hierophant เข้ามาหรือว่าจะเห็นภาพของนักบุญนักบวชนะครับคุณงามความดีอะไรเงี้ยเกี่ยวข้องกับคุณฉะนั้นช่วงนี้ชาวราศีกันย์ตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมเนี่ยเหมือนกับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณว่าความดีหรือว่าสิ่งที่คุณทำมาเนี่ยเริ่มส่งผลแล้วนะ ฉะนั้นผมเลยทำนายว่าในช่วงของชาวราศีกันย์ช่วงนี้วันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมเหมือนกับผลบุญของคุณหรือสิ่งที่คุณสร้างมาเนี่ยความดีของคุณที่คุณทำเอาไว้เนี่ยมันเหมือนกับดลบันดาลให้คุณเนี่ยเริ่มเกิดผลแล้วเกิดผลในที่นี้คือไพ่ของ Hierophant หมายความพบกุญแจพบทางออกใครที่มีปัญหาอยู่ช่วงนี้ เดี๋ยวจะผ่านไปด้วยดีเพราะกรกฎาคมสิงหากันยาเนี่ยก็จะวันเดือนปีเกิดคุณแล้วก็เลยทำนายว่าช่วงนี้ชาวราศีกันย์หลายท่านดวงเริ่มเห็นทางออกเริ่มเห็นทางแก้ไข เริ่มเห็นทางเปิดนะครับเริ่มหาทางแก้ไขในปัญหาต่างๆออกมาได้ดีแล้วแต่ไพ่ The Hierophant ใบนี้ทำนายเลยว่าใครก็ตามที่ปัญหาเรื่องความรักอยู่เนี่ยช่วงนี้เหมือนกับคุณงามความดีที่คุณทำเอาไว้เนี่ยมันจะเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะเริ่มส่งผลนะครับให้คนรักของคุณเนี่ยถือมือถือไม้คทาเริ่มเชื่อคุณละเริ่มเข้าใจคุณละเริ่มเห็นสิ่งดีๆที่คุณทำเอาไว้กันแล้ว ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมเลยทำนายว่าความรักสิ่งเหล่านี้มันเป็นเหมือนกับ Hierophant น่ะคุณกับคนที่คุณรักเหมือนกับสัมผัสได้ว่ายังมีความรู้สึกที่ผูกพันต่อกันอยู่ยังมีความรักสิ่งดีๆที่ให้แก่กันอยู่ผมทำนายว่าสิ่งเหล่านี้มันยังคงรู้สึกอยู่นะและ Hierophant ใบนี้เข้ามากับไพ่ The Devil เนี่ยเป็นไพ่ของการที่เขาหลงผิด นะครับ The Devil ไปที่ห้าโอ้โหไปที่สี่ครับเป็นภาพของการที่ซาตานปีศาจอะไรเงี้ยเข้ามาพากหรือว่าเรื่องเงินทองนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องฉะนั้นไพ่ใบนี้มันเหมือนกับความรู้สึกที่คนของคุณมีการโกหกหลอกลวงไปเลือกสิ่งอื่นมากกว่าไปตีราคาความรักด้วยการสนใจเงินทองมากกว่าสนใจสิ่งอื่นมากกว่าเรา นะครับและใบ Devil ใบนี้เหมือนกับการนอกใจการโกหกหลอกลวงหรือการทรยศหักหลัง การโดนของการหลงผิดแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่า The Hierophant น่ะพวกปีศาจพวกซาตานพวกคนเลวเนี่ยสุดท้ายก็พ่ายแพ้ต่อคนความดีอ่ะ ผมเลยนะว่าคนรักที่เขาทำเลวกับคุณไว้ทำชั่วร้ายทำสิ่งที่ไม่ดีกับคุณไว้เนี่ย Hierophant เขาจะพ่ายแพ้ต่อความรักเขาจะพ่ายแพ้ต่อสิ่งดีเขาจะหาสิ่งดีจากจากเนี้ยไม่ได้แล้วนะ ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลไพ่ชุดนี้หมายความว่าสิ่งที่มันเลวร้ายหรือสิ่งที่เขาทำผิดกับคุณไปเนี่ยเห็นไหมเขาถูกตาบาปอ่ะเขาถูกพระเจ้าลงโทษเขาถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่นานหรอกไม่ช้าเดี๋ยวก็ตาม Hierophant หมายความว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เริ่มบอกคุณแล้วนะว่าจะลงโทษเขาหรือทำกรรมกรรมสนองเขาอะ ผมเลยทำนายว่าชาวราศีกันย์ช่วงนี้คนรักคุณที่ทำผิดหรือทำเลวเอาไว้หรือนอกใจ คนที่เขาแย่งสามีคุณไปหรือแย่งคนรักคุณไปเนี่ยก็ด้วยนะเห็นไหมคนสองคนถูกโซ่ตรวนเขาจะทรมานเขาจะเหมือนกับได้รับกรรมเหมือนที่ทำไว้กับคุณไพ่ใบนี้แค่อยากจะบอกชาวราศีกันย์หรือทำนายคุณแค่นั้นเองว่าช่วงนี้คนรักคุณเริ่มได้รับผลกรรมไม่ว่าช้าหรือก็ตามเขาจะกลับมา คิดได้กลับมาเหมือนกับมองถึงความดีงาม กลับมาเลือกสิ่งที่ถูกต้องหรือทำดีนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าคุณรักใครได้ครั้งละคนเห็นไหมครับเอื้อมมือไปแล้วอ่ะคุณเชื่อได้คนละครั้งอ่ะ ก็เลยทำให้ว่าช่วงนี้ชาวราศีกันย์ถ้าเกิดใครก็ตามที่ตัดสินใจว่าจะออกมาจากความมืดบอดออกมาจากพลังงานชั่วร้าย The Devil ออกมาจากพลังงานชั่วร้ายออกมาจากสิ่งที่ชั่วร้ายออกมาจากสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย เห็นไหมครับมันอยู่ข้างหลังเลยแล้วไพ่ของ Hierophant กับสองถ้วยเข้ามาแทนผมเลยนะว่าชาวราศีกันย์ช่วงนี้ตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมเนี่ยมันคุณได้รับข่าวดีได้รับความรักดีๆมีคนที่เอาความรู้สึกถึงขั้นแบบเนื้อคู่อ่ะสองถ้วย Hierophant เนื้อคู่คำสัญญาคำสาบานเนื้อคู่จากอดีตชาติคู่แท้รักแท้ที่เหมือนกับบุพเพสันนิวาสก็ได้นะ ผมเลยนะว่าชาวราศีกันย์ช่วงนี้หลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีหลุดพ้นจากสิ่งที่ชั่วร้าย คนที่คนที่ทำดีหรือสิ่งดีเนี่ยเริ่มส่งผลต่อคุณแล้วก็เลยทำให้ Hierophant หมายความว่ามีโอกาสได้พบเจอคู่แท้คู่บุญนะครับโดยการที่เอาความรักที่ถึงขั้นมองถึงการเป็นครอบครัวแต่งงานและ Two of Cups เห็นไหมครับเพียงสบตาเท่านั้นเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าคนคนนี้เหมือนกับคนที่เคยรู้จักกันคนที่เราเฝ้ารอ ฉะนั้นชาวราศีกันย์ช่วงนี้ผมเลยทำนายว่าคุณมีโอกาสได้พบเจอความรักรักแท้ที่เป็นของคุณคู่แท้บุพเพสันนิวาสจากการที่เขาถูกกำหนดเอาไว้แล้วว่าคนคนนี้จะเป็นคู่ของคุณนะแต่คนที่ทำเลวทำไม่ดีกับคุณไปนอกใจคุณไปเนี่ยไพ่ใบนี้คือสองถ้วยเช่นกัน ก็เลยทำนายว่าช่วงนี้คนรักที่ทำร้ายหรือเลิกลากันไปหรือมีผิดศีลผิดธรรมโดนของ จะตื่นรู้ นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือผลบุญของคุณเนี่ยจะทำให้คุณกับคนรักเนี่ยกลับมาเป็นคู่กันกลับมารักกัน กลับมาเป็นสองถ้วย Two of Cups ถึงทำนายว่า Two of Cups กับไพ่ Hierophant ใบนี้มันเหมือนกับคู่แท้อดีตชาติหรือคนรักเก่าในอดีตเนี่ยที่เคยนอกใจหรือเคยเลิกลาหรือเคยทำไม่ดีต่อกันไป กลับมารักกันกลับมาทำตามคำสัญญากลับมาทำในสิ่งที่ถูกต้องต่อกันแล้วนะเพราะเขารู้ครับว่า The Hierophant หมายความว่าเขารู้เขาทำผิดศีลผิดธรรมเขารู้ว่าเขาทำร้ายคุณหักหลังโกหกหลอกลวงคุณแต่คำสัญญาที่เขาเคยให้คุณไว้เนี่ยบอกว่าจะรักกันบอกว่าจะอยู่ด้วยกันบอกว่าจะไม่ทิ้งกันไปไหนบอกว่าจะแต่งงานสร้างครอบครัวด้วยกันหลายคนถึงขั้นผูกผูกข้อไม้ข้อมือผูกแต่งงานแล้ว นะครับเป็นครอบครัวกันแล้วแต่กลับมาทำร้ายกันแต่กลับมานอกใจกันไปนั่นเอง ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์ช่วงนี้ความรักของคุณเนี่ยค่อนข้างจะมีไพ่หกถ้วย นะครับชะตาชีวิตของคุณนะครับชาวราศีกันย์ตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมเนี่ยเริ่มสัมผัสได้ว่าคนรักเริ่มกลับมาเป็นเหมือนเดิมอะเริ่มกลับมาตื่นรู้เริ่มกลับมารู้สึกว่าเฮ้ยคิดถึงความรักดีๆคิดถึงสิ่งดีต่อกันมากขึ้น ก็เลยทำให้ว่าใครที่เลิกลากันไปนะครับมีการที่เขากลับมาไม่ว่าช้าเร็วก็ตามเพราะเขาได้รับ The Devil Hierophant ครับทั้งหมดทั้งมวลไพ่สามใบนี่หมายความว่าคนที่ทำร้ายคุณหรือนอกใจคุณไปเขาโดนของ หรือทำผิดศีลผิดธรรมโกหกหลอกลวงเท่าไหร่ เขา มีไพ่ไปต่อมาขอโทษนะที่ต้องเปิดไพ่เยอะนิดนึงเจ็ดดาบเห็นไหมครับผู้ชายคนหนึ่งถือดาบไว้ในมือคุณวางชีวิตไว้กับเขาคุณให้เขาอยู่บ้านคุณมองเขาเป็นครอบครัวแต่เขากลับเอาดาบเนี่ยมาทิ้งไว้กับคุณเอาความเจ็บปวดมาทิ้งไว้ที่บ้านมาทิ้งในหัวใจมาทิ้งไว้กับคุณมาหักหลังคุณนะสุดท้ายเขาเองก็ต้องถือดาบกลับมาเห็นไหมครับก็เลยนะว่าคนรักที่ทำร้ายหรือนอกใจคุณไปเนี่ยสุดท้ายจะกลับมา เพราะโดนเวรกรรมตามทันนะครับทำร้ายคุณเท่าไหร่เจ็บปวดเท่านั้นเขาจะเจ็บปวดและเสียใจและเอาปัญหามาให้คุณก็เลยคิดว่าคนรักของชาวราศีกันย์ช่วงนี้มีการกลับมาแอบมองแอบส่งเอาปัญหามาให้กลับมาขอความช่วยเหลือกลับมาผลประโยชน์กลับมาถึงสิ่งดีกลับมาคิดได้แล้วแต่คุณเนี่ยมี Hierophant กับหกถ้วยหมายความว่าคุณก็รักเขานะเพราะคุณเชื่อมาตลอดว่าเขาเป็นคู่ของคุณหลายคนเป็นแบบนั้นคุณเชื่อมาตลอดว่าความไว้ใจนะครับมองเขาเป็นเนื้อคู่มองเขาเป็นคู่ชีวิตไม่คิดว่าเขาจะทำร้ายเราไม่คิดว่าเขาจะนอกใจเราไม่คิดว่าเขาจะหักหลังทรยศเราอะ ผมแนะนำว่า Hierophant กับหกถ้วยหมายความว่าสุดท้ายคนรักของคุณที่เขาลืมตัวหรือหลงผิด เขาจะกลับมาคิดได้ นะครับเขาจะกลับมาถึงสิ่งดีๆที่คุณเคยมีต่อการหกถ้วยเห็นไหม ตอนที่เราเคยกอดกันตอนที่เราเคยรักกันตอนที่เราเคยบอกว่าเราจะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกันตอนที่เราเป็นครอบครัวเดียวกันมันเป็นสิ่งที่มันมีความสุขอ่ะมันมีความรักหลงเหลืออยู่มีความสุขต่อกันอยู่นั่นแหละผมแนะนำว่าคุณสองคนเนี่ยเหมือนกับคู่แท้รักแท้ ที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้วอ่ะมันเสียกันไปไม่ได้หรอกแต่คุณต่างหากที่จะเป็นเหมือนกับไพ่ของการที่ Three of Swords สามดาบไม่กลับไปเจ็บแล้วไม่กลับไปเสียใจแล้วเพราะสามดาบใบนี้เห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเขาเอาหัวใจของเขากลับคืนมาเห็นไหมครับคุณเคยเอาหัวใจไปให้เขานะคุณเอเอาความรักไปให้เขานะแต่เหมือนกับเห็นไหมเอาหัวใจไปวางแล้วดาบมันทิ่มมา ผมเลยนะว่าคุณเหมือนกับฝากหัวใจไว้กับเขาคิดว่าเขาจะไม่ทำร้ายมันแต่สุดท้ายเขาทำร้ายเรากี่ครั้งแล้ว ผมเลยแนะนำแบบนี้ว่าใครเลิกลาคนรักหรือทำร้ายกันไปเกินสามครั้ง มันเหมือนกับเราขอหัวใจของเราคืนกลับมาดีกว่าเพราะบางทีให้ใจให้ความรักให้ทุกอย่างที่สวยงามไปอ่ะ แต่กลับตอบแทนด้วยฝนตกตอบแทนด้วยน้ำตาตอบแทนด้วยความเสียใจอ่ะ ชั้น Three of Swords หรือไพ่สามดาบใบนี้เป็นไพ่ของการที่คนรักของชาวราศีกันย์เนี่ยเหมือนเขารู้ว่าคุณรักเขามากนะเขารู้คิดว่าคุณเนี่ยให้หัวใจเขาทนเจ็บคอยทนเจ็บมาโดยตลอดรักเขามาตลอดไม่ว่าเขาจะทำร้ายคุณแค่ไหนเนี่ยคุณก็เป็นคนที่ยังรักเขาอยู่ สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณหมายความว่าคุณก็คงจะบอกเขาหรือว่ารู้สึกแบบนี้เลยว่าทำไมเราเวลาหัวใจไปใครสักคนหนึ่งอะ ทำไมเหมือนกับเขาใจร้ายจังทำไมเขาเหมือนกับไม่เห็นใจเรามันทำไมไม่อยากจะรักษาหัวใจเราบ้างแต่เห็นไหมครับว่าคนรักของคุณเนี่ย เขารักษาทุกครั้งที่เขาเจ็บเจ็ดดาบทุกครั้งที่เขาเจ็บหรือเขาเสียใจหรือเขามีปัญหาเนี่ยมักจะกลับมาให้คุณดูแลมักจะกลับมาขอความช่วยเหลือคุณแต่เวลาเขาได้ดีมีความสุขหลงผิดมีคนอื่นกลับทำร้ายจิตใจเรากลับเลือกที่จะไม่เห็นคุณค่าไม่เห็นหัวใจไม่เห็นความรักเรานั่นเอง ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดทั้งมวลไพ่หกใบนี้หมายความว่าชาวราศีกันย์ในเดือนกรกฎาคมตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงสามสิบกรกฎาคมเนี่ยเหมือนคนรักที่ทำร้ายหรือทำผิดกับคุณไปสุดท้ายจะกลับมาคิดได้ แต่คุณสามดาบร้องไห้เจ็บใจเสียใจจนไม่อยากจะเจ็บอีกต่อไปแล้วมันพอแล้วอะ หรือยังนะครับเพราะสามดาบหมายความว่าถ้าเกิดใครรู้สึกเหมือนกับยังรักคนรักอยู่ยังรู้สึกว่ายังต้องการยังรักษาหัวใจ นะครับยังยอมทนเจ็บเพื่อเขาอยู่ สามดาบหกถ้วยแล้วก็ Hierophant เข้ามา ผมทำนายว่าคุณจะกลับมาคืนดีกลับมารักกันเลยอันนี้ทำนายให้แบบถึงขั้นแบบชัดเจนเลยนะไม่ว่าช้าเดี๋ยวเขาจะกลับมาหาคุณกลับมารักกลับมาผลประโยชน์ขอความช่วยเหลือ เจ็ดดาบสามดาบกลับมาเพราะเจ็บกลับมาเพราะทุกข์กลับมาเพราะไปไม่รอดทำคุณไว้เท่าไหร่เขาจะเจ็บปวดเสียใจมากกว่าคุณคุณเจ็บวันนี้เสียใจวันนี้เขาไม่รักษาเขาไม่ดูแลเขาไม่เห็นคุณค่าแต่พอเขาเจ็บเขาเสียใจเขากลับมาให้คุณดูแลเป็นอย่างนี้เสมอหลายๆคนรู้สึกแบบนั้น ฉันไพ่ใบนี้ก็ทำนายว่าคนรักของคุณเนี่ยมันเหมือนกับเขาเป็นคู่คุณนะต่อให้ทำร้ายเท่าไหร่หรือลงผิดหรือทำผิดกับคุณเท่าไหร่ สุดท้ายก็หนีคุณไปไม่พ้นเพราะหกถ้วยสองถ้วยเพราะนี่คือรักแท้ที่คุณให้กับเขาไปอ่ะ แต่เห็นไหมครับว่าคุณมีไพ่ของการที่เป็นเหมือนกับสามดาบ คุณเลือกที่จะเอาหัวใจของคุณกลับมาได้นะคุณเลือกที่จะเอาหัวใจตัวเองเนี่ยกลับมาให้กับความรักแท้ครั้งใหม่ได้นะ ผมเลยทำนายว่าถ้าเกิดใครรู้สึกเจ็บปวดเสียใจ นะครับเจ็บปวดเสียใจร้องไห้จนไม่เหลือน้ำตาเลิกลาคนรักไปเกินหนึ่งปีสาม หกเดือนเจ็ดเดือนขึ้นไปหรือหนึ่งปีขึ้นไปแล้วเนี่ย Hierophant กับไพ่หกถ้วยหมายความว่าคุณมีโอกาสพบเจอหัวใจของคุณกลับคืนมาเห็นไหมครับ มีโอกาสได้รักษาได้คืนดีได้พบเจอความรักที่เป็น Hierophant ถึงขั้นพบเจอความรักแท้ที่เป็นบุพเพสันนิวาสพบเจอความรักที่เหมาะสมคู่แท้ดีกว่าการกลับไปอยู่คู่เวรคู่กรรมแล้วแก้ไขอะไรเงี้ยพอแล้วที่เจ็บพอแล้วที่เสียใจพอแล้วที่เหมือนกับ เอื้อมมือไปเชื่อเขาว่าไว้ใจเชื่อใจแค่ครั้งละคนรักได้คนละครั้งประมาณนั้น ฉะนั้นมาดูไพ่ของชาวราศีกันย์ในเดือนกรกฎาคมแล้วกันแนะนำกันดีกว่านะครับราศีกันย์หลายๆท่านมีไพ่ The Chariot เข้ามาด้วย ฉันไพ่ใบนี้ผมเลยทำนายว่าตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมเนี่ยชาวราศีกันย์มีโอกาสพบเจอคนรักที่เข้ามาเป็นอัศวินขี่ม้าขาวเห็นไหมครับออกมาจากม้าสีดำ ออกมาจากสิ่งที่ไม่ดีหลุดพ้นจากสิ่งที่ชั่วร้ายเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีไปเจอความรักที่ปกป้องโปรเทค การเดินทางต่างชาติหรือคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์ทางโซเชียลและเป็น Hierophant กับ The Chariot หมายความว่าเขาเดินทางมาหาคุณมีคนคนหนึ่งกำลังจะเข้ามาหาคุณเพื่อช่วยเหลือเพื่อดูแลเพื่อปกป้องคุณและคนคนนั้นจะไม่ทำร้ายคุณเลยนะเขาจะมองถึงอนาคตการแต่งงานการเป็นคู่ชีวิตก็เลยทำนายชาวราศีกันย์ดวงของคุณเนี่ย พบเจอรักแท้หลุดพ้นไปเจอรักแท้ไปเจอคู่แท้ไปเจอบุพเพสันนิวาสพรหมลิขิตแต่คนรักที่คุณถูกทำร้ายเนี่ย The Chariot หมายความว่าถ้าเกิดเขาไปรอดเขาก็ไม่กลับมานะแต่ผมทำนายเลยว่า The Chariot หมายความว่าเขาจะไปเจอสิ่งที่ไม่ดีมากกว่าเพราะสิ่งดีๆเนี่ยมันคือคุณเห็นไหมครับ Hierophant เข้ามาบอกชาวราศีกันย์ว่า มันคือการเตือนสติคนที่คุณรักอะว่าคุณอยากจะบอกเขาว่าเราก็ดีเราก็รักเขามากและนี่คือรักแท้ของเขานะเรารักเขาสุดหัวใจรักเขาเท่าชีวิต รักเขาเหมือนกับเป็นคู่แท้รักแท้เลยนะ เขาควรจะเลือกสิ่งที่ถูกเขาควรจะเลือกสิ่งที่ดีได้แล้วแต่ถ้าเกิดเขาเลือกสิ่งที่มันผิดอยู่สุดท้ายเขาจะกลับมาเลือกคนที่ดีที่สุดก็คือชาวราศีกันย์หรือกลับมาเพราะรักแท้นั่นเองครับ ซึ่งผมเลยนะว่าคนรักของชาวราศีกันย์เนี่ยที่เลิกลาไปสุดท้ายจะกลับมาเพราะ หกถ้วยสองถ้วย Hierophant กลับมาเพราะถูกกำหนดเอาไว้กลับมาเพราะพรหมลิขิตคุณเป็นคู่กันคุณเป็นคู่รักคู่แท้รักแท้แต่ชาวราศีกันย์หลุดพ้นได้นะไพ่เป็นแค่จะบอกแบบนั้นแค่นั้นเอง นะครับเพราะการที่เขาทำเลวร้ายกับคุณหรือทำสิ่งที่ไม่ดีไว้กับคุณเนี่ยมันเหมือนกับทำลายความไว้ใจ ทำลายหัวใจเราทำลายความเชื่อใจอะเพื่อไปเลือกสิ่งอื่นมากกว่าตีราคาความรักของเราต่ำเกินตีราคาความรักของเราเหมือนกับไม่มีค่ามากพอนั่นเอง ฉันไพ่หมายความว่า The Moon เข้ามาไปที่ต่อมานะครับเป็นการทำนายชาวราศีกันย์ช่วงนี้ว่าเหมือนกับมันเจ็บตรงที่คุณร้องไห้จนไม่เหลือน้ำตาแต่คุณเชื่อใจเขาไว้ใจเขาอะแต่สุดท้ายคนที่คุณฝากหัวใจคนที่คุณเชื่อใจเขาเนี่ยกลับกลายเป็นคนที่ นอกใจเรากลับกลายเป็นคนที่ทำร้ายที่สุดเพราะ The Moon หมายความว่าคุณยังจดจำอยู่เลยว่าเขาเคยรักเคยดีกับคุณมาก่อนคุณยังเคยมีเวลาดีๆด้วยกันเคยมีเวลาช่วงเวลามีความสุข นะครับเคยผ่านปัญหามาด้วยกัน นะครับเคยยิ้มเคยหัวเราะเคยพิมพ์ข้อความดีเคยบอกว่ารักกันน่ะ นะครับเราเชื่อแบบนั้นเลยว่าเขาสิ่งที่เขาพูดหรือคำสัญญาต่อกันเนี่ยมันยังติดค้างอยู่อะคุณก็เลยเชื่อว่าเขาเนี่ย จะกลับมาจะไม่ทำให้คุณเจ็บจะไม่ทำให้คุณเสียใจแต่เห็นไหมครับ ผู้แพ้ก็ต้องกลับมาดูแลใจตัวเองก็ต้องกลับมาเยียวยาตัวเองก็ต้องกลับมารักษาตัวเอง ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลไพ่สองใบนี้หมายความว่าชาวราศีกันย์ตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม The Moon ครับ คนรักของคุณเขายังมองเห็นดวงจันทร์นะเขารู้สึกผิดรู้สึกเสียใจรู้ว่าคุณรักเขาแต่เขาหลงผิดแต่เขาทำผิด นะครับแต่เขาเขาเรียกว่าอะไรจะกลับมามองเห็นคุณจะกลับมารู้สึกตัวจะกลับมาได้รับเวรกรรมเหมือนที่ทำไว้กับคุณแต่คุณเนี่ย The Moon กับสามดาบ ยังให้อภัยเขายังทนเจ็บนะครับยังเหมือนกับน้ำตาแห่งความเสียใจเนี่ยยังไหวอยู่หรือเปล่าแต่หลายคนบอกว่ารักเขามากรู้สึกรักเขาอยู่คิดถึงเขาอยู่แต่มันเจ็บเกินกว่าที่จะกลับไปเจ็บอีกอะมันเหมือนกับร้องไห้จนไม่เหลือน้ำตาหรือผ่านความเจ็บปวดผ่านความเสียใจผ่านความทุกข์แล้ว ฉันช่วงนี้ชาวราศีกันย์หลายๆท่านผมทำนายเลยว่าคุณผ่านจุดๆนั้นมาแล้วหรือใครกำลังอยู่จุดๆนี้แต่มันก็จะผ่านไปด้วยดีแต่มันก็จะผ่านไปกับความรู้สึกที่เจ็บเจียนตายเสียใจเจียนตายเพราะคุณจะดูแลตัวเองมากขึ้นเพราะคุณจะรับความรักที่เหมาะสมกับคุณแต่คนรักที่เลิกลาไปทำร้ายคุณให้เจ็บปวดเสียใจ เขาจะจำคุณไปตลอดเขาจะรู้สึกไปตลอดว่านี่คือรักแท้ที่เขาจะคู่แท้ของเขารักแท้ของเขาที่มีแค่ครั้งเดียวหรือว่าไม่สามารถกลับมารักษามันได้อีกต่อไปกลับมาเสียดายด้วยนะกลับมารู้สึกผิดแล้วก็เจ็ดดาบอย่างที่บอกไปว่ากลับมาขอความช่วยเหลือแอบมองแอบส่งกลับมาเสียดายกลับมาสนใจเราและได้รับกรรมด้วยนะเพราะ The Chariot ย้ำอีกครั้งหนึ่งมันคือการที่ชาวราศีกันย์หลายท่านสุดท้ายคุณจะเป็นความจริงคุณจะเป็นผู้ชนะคุณจะได้รับสิ่งที่เหมือนกับเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีนั่นเองครับ ฉันหมายความว่าใครก็ตามที่เลิกลาคนรักไปเพิ่งเลิกเพิ่งลาไปไม่เกินสามเดือนไม่เกินห้าเดือนไม่เกินสองเดือนเนี่ย The Moon กับ The Chariot แต่หลายคนทะเลาะกันเรื่องของการนอกใจกันเรื่องของอารมณ์ แต่เห็นไหมครับยังแก้ไขยังกลับมาเปลี่ยนร้ายเป็นดีได้นะแค่เตือนสติการแค่ส่งคลิปนี้ไปหาเขาหรือแท็กเขาหรือพูดกับเขาเองก็ได้ว่า Eight of Pentacles น่ะ ยังเห็นคุณค่ายังเห็นสิ่งดีๆยังเห็นหัวใจกันอยู่หรือเปล่าอยากให้เขามองดูรูปภาพที่เราเคยถ่ายด้วยกันอยากให้เขามองดูความทรงจำหรือการช่วยเหลือของกันและกันน่ะ ฉัน Eight of Pentacles หมายความว่าอาจจะมีการที่คุณ support กันนะครับช่วยเหลือดูแลกันมานะครับแล้วก็มีหนึ่งเหรียญด้วยสิ่งดีๆมันเยอะกว่าสิ่งที่ไม่ดีอ่ะ ซึ่งผมเลยนะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยคนรักของคุณที่เขาทำผิดกับคุณไปเนี่ยเขาจะหลงผิดมองผิดแต่ถ้าเกิดคนที่รักเขามากที่สุด ดีที่สุดสำหรับเขาหรือความรักแท้ของเขาเนี่ย Eight of Pentacles The Chariot ก็คือสุดท้ายเขาจะกลับมาเลือกคุณนั่นแหละกลับมาขอหนึ่งเหรียญกลับมาเห็นว่าคุณดีขึ้นกลับมาเห็นชื่อเสียงเงินทองผลประโยชน์ขอความช่วยเหลือขอยืมเงินนะครับเพราะสิ่งดีๆที่คุณให้เขาไปเนี่ยมันคือสิ่งที่มันเป็นนิรันดร์สิ่งที่มันคือของจริงมันคือรักแท้จริงๆมันคือรักแท้จริงนั่นเองครับ ฉันไพ่ใบนี้ผมแนะนำว่าชาวราศีกันย์ช่วงนี้ ถึงขั้นเจอโชคลาภด้วยนะอันนี้ขอทำนายนอกเรื่องนิดนึงเรื่องการงานการเงินมีโอกาสที่จะเจอการที่ภัยก็มีปัญหาเรื่องความทุกข์อยู่ เดี๋ยวนะครับ The Moon นะ ผมบอกไปแล้วคุณจะผ่านความทุกข์นะครับหลุดพ้นจากความทุกข์ตั้งนี้ไปเริ่มเจอพลังงานดีๆนะครับช่วงของเดือนนี้กรกฎาคมจนถึงกันยายนจนถึงสิ้นปีนี้เริ่มมีชีวิตที่มีโอกาสได้รับทรัพย์ได้รับโชคลาภเงินก้อนโบนัสหรือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใครก็ตามที่ทุกข์อยู่อยากประสบความสำเร็จเรื่องงานหางานอยู่ก็จะได้อย่างที่คุณต้องการนั่นเองฉันเชลชาริออตกับไพ่หนึ่งเหรียญใบนี้บอกชาวราศีกันย์ว่าคุณจะได้รับการดูแลช่วยเหลือช่วงนี้ชาวราศีกันย์เดี๋ยวจะได้รับพรได้รับสิ่งดีๆได้รับการดูแลช่วยเหลือจากคนที่เข้ามาเป็นบุพเพสันนิวาสเนื้อคู่รักแท้สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับคุณนั่นเองครับ ไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาครับเป็นไพ่ของ Eight of Pentacles หรือไพ่แปดเหรียญ ทำนายบทสรุปความรักของชาวราศีกันย์เลยว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยแปดเหรียญมันคือความรักที่มั่นคงอะสุดท้ายต่อให้เสียไปยังไงก็ตามจะกลับมาซ่อมแซมอะแต่แปดเหรียญใบนี้มันย้ำเตือนว่าแก้วที่มันร้าวไปแล้วอะกลับมาซ่อมแซมยังไงมันก็จะคงจะแตกอีกมันก็คงไม่เหมือนเดิมอีกฉันแปดเหรียญหมายความว่ากลับมาซ่อมแซมกลับมารักษา อย่าทำลายสิ่งดีๆเห็นไหมครับอย่าทำลายสิ่งที่มันมีความรักคุณค่าความมั่นคงความมั่นใจความเชื่อใจของกันและกันก่อนที่จะไม่เหลือแล้วก่อนที่จะหมดความรักก่อนที่จะเหมือนกับแปดเหรียญน่ะก่อนที่คุณจะไปเจอความมั่นคงมากกว่า ซึ่งชาวราศีกันย์ผมเลยทำนายว่าช่วงนี้คุณโดดเด่นเรื่องของการเงินการประสบความสำเร็จในชีวิตการพบเจอสิ่งที่คุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้คุณเจอความรักดีๆผลบุญของคุณส่งผลแล้วนะเปลี่ยนจากสิ่งที่ชั่วร้ายที่ผ่านๆมากลายเป็นดีก็เลยคิดว่าชาวราศีกันย์หลายท่านช่วงต้นปีเนี่ย จนถึงกลางปีจนถึงตอนนี้เหมือนเพิ่งหลุดอะกำลังจะหลุดแล้วอะเห็นทางสว่างเห็นทางแก้ไขเห็นทางออกแล้ว ก็เลยเห็นไหมว่าใครกำลังล้มอยู่หรือท้ออยู่หรือกำลังมีความทุกข์อยู่เนี่ยในชีวิตเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะเจอสิ่งที่ดีเข้ามาครับเห็นไหมครับคุณเริ่มเจอชีวิตที่ดีคุณเริ่มเจอคนที่เข้ามาช่วยเหลือ support นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้คุณพบเจอโชคชะตาที่ประสบความสำเร็จตั้งใจ นะครับตามที่เราหวังตามที่เราตั้งใจแล้วก็สิ่งดีๆแล้วนะมีคนที่รักเนื้อคู่บุพเพสันนิวาสพรหมลิขิตนะครับเข้ามาพบคุณเข้ามาปกป้องคุณเข้ามาแต่งงานกับคุณและช่วยเหลือดูแล นะครับมีโอกาสแบบนั้นเลย มีโอกาสได้รับพรชื่อเสียงด้วยนะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาคู่เวรคู่กรรมที่ทำผิดทำหลง ทำผิดทำลืมทำนอกใจหรือหลงผิด เขาจะกลับมาตามคำสัญญาเขาจะกลับมาหกถ้วยเพราะนี่คือพรหมลิขิตนี่คือหลักแท้ที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว มันเสียกันไปไม่ได้ประมาณนั้นอยู่ที่ว่าคุณเนี่ย ออกมาได้นะหลุดพ้นจากความทุกข์หลุดพ้นจากคนนั้นได้ที่เขาเหมือนกับเจ็บเจียนตายไปแล้วนะครั้งหนึ่ง ฉะนั้นไพ่ออราเคิลครับแนะนำชาวราศีกันย์ในเดือนกรกฎาคมเลยนะครับว่า failing หรือว่า the unknown หมายความว่าเหมือนกับตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกล้ม นะครับผิดหวังเสียใจแต่อย่าให้คนคนหนึ่งเนี่ยทำชีวิตของคุณพังอะนะครับเริ่มต้นใหม่ได้ลุกขึ้นมาให้ได้นะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณตกหรือคุณดิ่งมากๆเนี่ยเวลาคุณลุกขึ้นยืนอ่ะเหมือนกับตอนหัดเดินอ่ะเราก็ต้องล้มก่อน ปั่นจักรยานก็ต้องล้มเห็นไหม แต่พอเราปั่นใหม่พอเริ่มลุกขึ้นยืนใหม่เนี่ยเราจะไม่เราจะเข้มแข็งกว่าเดิมก็อยากบอกชาวราศีกันย์ว่าอย่าทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยทำชีวิตของคุณพังเก็บความฝันเก็บความมั่นคงเก็บความดีๆพลังงานดีๆเนี่ยเปิดรับมันนั่นเองครับ ก็ขอบคุณชาวราศีกันย์ที่ดูคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ